ทางช่องนะครับโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับเบิกทรัพย์นาคีนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะครับของเอ่อ เซียนสามตัวตลอดชีพหรือว่าเซียนเลี้ยงควายนะครับ นะฮะ บางทีก็คุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> ยังไงก็ต้องขกราบขอโทษขออภัยเมื่อกี้นะฮะเซียนได้โทรมาหานะครับบอกว่าจะเน้นให้แล้วนะครับเน้นชุดสามตัวนะครับสามตัวตลอดชีพนะครับมีไม่หลายหางแกว่าอย่างนี้เนาะ ครับวันนี้เราก็จะจะคุยให้ละเอียดเลยหลังจากที่คลิปก่อนๆเนี่ยคุยกันไม่ละเอียดนะครับคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ว่าถูกมากี่งวดกี่งวดก็มี เอฟ ซี โทรมาหาเยอะอยู่นะครับว่า <laughs> โอปอ ถามให้ละเอียดกว่านี้เลยนะโอเคครับวันนี้ก็จะถามให้ละเอียดเนาะว่าจะเป็นยังไงนะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เอฟ ซี ครับต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันทุกชนิดนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางของเซียนเลี้ยงควายนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ทำงวดแรกเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าแนวทางมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับ เอฟ ซี เนาะดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับไปเดี๋ยวเราจะต่อสายพูดคุยกับ เซียนนะครับว่ามีตัวไหนชุดเน้นนะครับตามมาครับผม ตามมานะครับ บอกว่าก่อนอื่นก็ขอสวัสดี พ่อเซียนเลี้ยงควายนะครับเนาะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เซียน ครับหรือว่าเซียนสามตัวตลอดชีพนะครับ
ครับผมก็ขอสวัสดีครับพี่กับน้องเด้อปู่ย่าตายายเด้อ
แม่น ครับผม <laughs> ตอน
สิ่งใดคำใด หลุดปากหลุดคำเว้าไปบ่ดีบ่งามบ่ผมขอกราบขอโทษเด้อ
ครับผมโอ้ยก็
พ่อคุณแม่ก็ได้
มี
สิ่งใดบ่งามได้หลุดหลุดหลุดลอดออกไป ผมบ่มีเจตนาเด้อครับ
ครับผมครับผม
เครียดเดี๋ยวผมให้ผมเด้อ
<laughs>
ผมบ่มีเจตนา
ครับ
ผมก็คนซื่อเนาะอยู่กับป่ากับโคกไร่ทุ่งไร่นา
ครับผม
อยู่กับพื้นที่แบบนี้นะครับคือบ่เคยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ มีฝูงคนหลายๆนะครับก็อยู่แต่กับไร่กับนามีความเว้าความจา
โอ้โห
บ่ม่วนบ่สนอหูดอกครับ ขอโทษหลายๆเด้อ
ครับ ครับผม
อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมต่อผมเด้อครับ
<laughs>
ต่อพ่อต่อแม่ก็อย่าได้คิดเด้อ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงครับพ่อ สูตรเรา
สูตรผมก็มีอยู่หรอกครับ สูตรมันก็ทำหน้าที่ตามสูตรเด้อครับ มีเข้ามีผิดเด้อ
อืม
มีเข้ามีผิด
เอาที่ที่วันนี้ที่จะฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี ถามมาครับคุณพ่อถามมาว่าสูตรของคุณพ่อเนี่ย
ครับ
เข้าทุกงวดเหรอครับผมหรือว่ายังไงเข้าเข้าถึงสิบงวดไหมเขาถามมาครับพ่อครับ
มันเข้าอยู่ครับ มันเข้าอยู่ ถ้าผมสิว่าทุกงวดก็บ่ได้เนาะ ถ้าเกิดงวดมันบ่เข้า มันเข้าแต่เราจับให้บ่เข้าจั่งซี้บ่ถูกก็สิเป็นว่าบ่เข้านะครับ
อ่า โอ
เนาะครับเนาะ
้ ครับ
ให้ให้เข้าใจตรงนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นสูตร ใช่สูตรสามตัวตลอดชีพไหมที่พ่อให้มาเนี่ยครับที่ที่จะให้วันนี้ครับผม
สูตรอันไหนมันก็อันเดียวกันแหละครับ มันมันก็เลขอันเดียวกันนะครับ
โอ
ผมคำนว้ณหมู่นั้นมันก็ต้องตรงตามหมู่นี้คือกันครับ
ครับ
ครับ
อืม คือพ่อเก็งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เป็นเป็นชุดสองตัวหรือสามตัวครับคุณพ่อครับ
ส่วนบนนี่ผมว่าจะให้เป็นสามตัวนะครับ ถ้าถ้าสองหางนี่ก็เอาได้ ศูนย์หกกับศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าผมผมชอบศูนย์หกกับศูนย์หนึ่งนะครับ
โอ้
ถ้าจะให้ไปหลายก็คือหลายเนาะครับ ผมก็เลยบ่อยากให้หลายนะครับ
คืออยากวันนี้อยากได้ชุดเน้นเลยครับคุณพ่ออยากได้ชุดเน้นมาฝาก เอฟ ซี นะครับผมบางทีเขาก็รอกันเนาะ
ครับ ชุดชุดเน้นนี่เด้อครับ มันมันเน้นตามสูตรเด้อครับ มันเข้ามันหลุดก็อย่าว่าผมเด้อครับ เด้อ
โอ
มัน้มีเข้ามีหลุดเด้อครับ เด้อ
<laughs> ครับผม
ที่จริงนี่มัน มัน มันก็เคยมาแบบนี้นะครับเนาะ
ครับ
สิว่าจั่งใดแต่คนที่เฮ็ดเฮ็ดสูตรก็สิเข้าใจนะครับ
ครับ
บางเที่ยเลขมันแตกมันก็ต้องเป็นหลายตัวครับ ทีนี้ถ้าเราบ่เอาแต่ตัวตัวนั้นออก
อืม
มันก็สิพลาด
ครับ
ผมก็เลยสิว่าจั่งใดถ้าเลขงวดใดที่มันร่วมกันนี่สูตรมันร่วมกันมันก็สิบ่แตกครับ มันก็ได้น้อยตัวลงมาครับ
ครับ
ถ้ามันมาจั่งซั้นถ้ามันเป็นมาจั่งซั้นถ้าเราบ่จับนี่ มันก็โอกาส ถ้าเราบ่จับก็คือพลาดนะครับ ถ้ามันออกจุดที่เราบ่จับนะครับ
โอ
คือคือ้สูตรสูตรหมู่นี้มันมันมันบ่ได้ตั๋วเราเดะครับ มันมันมามันก็มามันก็ผมก็ว่ามันดีอยู่เดะครับ
ครับ
ครับ ถ้าการตัดสินใจของผมอาจสิเป็นผิดพลาดนี่ก็ขออนุญาตบาดคำเด้อพ่อพี่น้อง
อืม แต่ว่าถ้าเกิดสูตรเต็มนี่คือไม่พลาดใช่ไหมครับพ่อ
มันบ่พลาดหรอกครับ สูตรนั้นครับ มันมันก็อันเดียวกันแหละครับ ยังคันเว้าไปหลายมันก็เป็นหลายคำครับ
โอ
ผมขอ้แค่นี้แหละครับ
โอ้เอาเอาเอาครับผมเอา
หัวหน้าเนาะ ครับ
เอาตัวเลขเลยนะพ่อเนาะบนบนบนมีวิ่งอะไรครับงวดนี้
มันก็เลข ครับ ผลศูนย์ก็หาเลยครับ ผมว่านี่บ่หนีเดะครับ
วิ่งใช่ไหมพ่อ
ครับศูนย์ก็หาครับ
วิ่งศูนย์กับห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
จับคู่มีตัวไหนบ้างครับพ่อบนครับผมสามตัว
สามตัวเด้อครับเก้าศูนย์หกครับ
ครับ อะไรนะครับพ่อ
เก้าศูนย์หกครับ
เก้าศูนย์หก
ครับ มันจะมีหลายหางแหน่เด้อครับ เพราะว่ามันสูตรมันมาแบบนี้ครับ
กี่หาง อ้าวเอาว่ามาเลยพ่อ
ศูนย์เจ็ดห้าครับ
ศูนย์เจ็ดห้าครับผม
ก็เก้าเก้าเจ็ดห้านี่ครับ
เก้าเจ็ดห้าครับ
ครับเก้าศูนย์สามเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
ครับ
ครับ
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
ครับก็ห้าศูนย์เก้าก็ห้าศูนย์หนึ่งมีอยู่แค่นี้แหละครับ
ห้า ห้าศูนย์เก้า
ผมว่าอย่างมันน่าจะมานะครับตัวนี้นะครับมันเรียกมันบนบนบนไปใส่นะมันอยู่แถวๆนี้นะครับ
ห้าศูนย์ อืม กลับด้วยไหมครับพ่อหรือว่าตรงๆครับทุกครั้งที่ออก
อืมอันนี้มันแบบมันมันชุดแบบว่าเน้นจอด้วยครับ
อืมเน้นเน้นตัวไหนครับพ่อครับ
แต่ว่าทางหลังมันผมว่าได้อยู่หรอกครับ
ครับพ่อสามตัวนี้พ่อเน้นตัวไหนครับผม
ครับ ผมเก้าศูนย์หกเลยครับใจใจผมนะครับมันจะคนอื่นก็สิมองไปจังไดบ่รู้แล้วครับผมก็ให้ผมตัดสินใจเอง
อันนี้ส่วนตัวเนาะพ่อเนาะ ส่วนตัวเนาะ
ให้ถูกใจทุกคนผมก็เป็นไปบ่ได้นะครับ
ครับผมอันนี้ส่วนตัวใช่ไหมครับพ่อ
ครับส่วนตัวผมนะผมชอบเก้าศูนย์หกครับผมชอบศูนย์หกครับที่ให้ไปก่อนห้าศูนย์หกมันอันเดียวกันนี่ครับ
เก้าศูนย์หก โอ้ครับผม
ผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละเลขครับ
ครับ
ครับ
แล้วแล้วล่างล่ะครับพ่อ
ร่างมันก็ได้เพิ่มอยู่ดีครับที่ผมให้ไปที่ก่อนเนี่ยมันจักตัวแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันผมว่ามันเร่งมากนี่เจ็ดห้ากับแปดห้าสามห้าสี่ห้า
เจ็ดห้า
ถ้าถ้าที่ว่าหลายก็มันก็จะวางได้แหละครับเลขมันไปจังสั้นนะครับผมก็
แปด มี มีตัวไหนบ้างครับพ่อมีตัวไหนบ้างครับผมมีเจ็ดห้าแปดห้า
จะตัดออก นะครับ เจ็ดห้าครับ
ครับ
ครับแปดห้าครับ
ครับ
สามห้าสี่ห้า
สามห้า
ครับ แบบผมผมใส่สองศูนย์เนาะครับมันได้
สี่ห้า
อีกทางหนึ่งมันจับเก้าหนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองนี่ครับขอให้พี่น้องตัดสินใจเอาเด้อครับผม
เก้าหนึ่ง เก้าสอง
แต่ถ้าผมรักผมตัดถ้าผมรักให้ผมรักผมตัดสินใจผู้เดียวผมก็ผมรักแค่สองตัวนะครับเจ็ดห้ากับแปดเจ็ดห้ากับสามห้าครับถ้าผมรักนะครับ
ศูนย์หนึ่ง ตัวไหนพ่อ เจ็ดห้ากับสามห้าเนาะ
ถ้าถ้าผมรักนะครับ <laughs> ให้พี่น้องนี่เอาเด้อครับแต่ว่าผมก็บ่อยากตัดปานนั้นนะครับ
ครับผม อ
ผมก็บ่เป็นืเทวดาเนาะครับผมผมก็เอาตามสูตรเนาะตามที่ผมคิดเห็นมาครับ
ม ครับทีนี้
ครับ
ทีนี้ลูกขออนุญาตถามเนาะคุณพ่อเนาะครับอ่าไอชุดสามตัวของคุณพ่อเนี่ยส่วนมากมันจะเข้าตรงๆหรือจะเข้าโต๊ดครับผม
ครับ มัน
สถิติเก่านะสถิติเก่านะครับพ่อ
มันมันก็เข้าตรงนะครับ
เข้าตรงเนาะ
แต่ว่าชุดชุดนี้ชุดนี้ผมว่า มันอาจจะเป็นโต๊ดก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าบอกเป็นหลายก็คือหลายครับ ผมหัวหน้าผมขอไว้ก่อนครับ
โอ้ได้ครับพ่อเอาเอาสามารถ
ครับ ครับ
มาทั้งโต๊ดมาทั้งตรงอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อ่า
ถ้ามันมันหลายเรื่องนะครับครับ
ครับแล้วไม่เป็นไรพ่อแล้วไม่เป็นไรครับ
นี่เด้อครับพี่น้องครับ
ก็คือว่า
แล้วพ่อพ่อแม่พี่น้องครับ ที่แบบผมได้แวะเวียนเข้ามานี่ก็อย่าถือสมถือสาเด้อครับอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อครับเด้อผมก็เฮ็ดสูตรของผมอย่างที่อยู่ทงอยู่ทาอยู่น้ำงอนคุ้ย
ครับผม
คำบอกคำจาอาจสิหลุดรอดไป
ครับ
บ่ดีบ่งามผมขอกระทบกระเทือนใจพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
ที่ผู้เฒ่าผู้โตอย่าเครียดให้ผมให้ผมเด้อครับอย่าเป็นกรรมเป็นเวรเด้อครับ
โอ้ยเอฟ ซี เขาไม่ว่าหรอครับพ่อ <chuckles>
เด้อ
ครับผมครับผม
แล้วแล้วผมก็ว่าผมสิขอมาแวะมาเวียนอยู่แค่นี้เด้อครับ
ครับ
ผมงวดหน้าผมบ่ขอมาแวะมาเวียนเด้อครับผมขอ
โอ้จะปล่อยแค่งวดเดียวบ่พ่อ
ครับ ผมขอหยุดแค่นี้ครับ ผมผมให้ผมอยู่ก็
โอ้โหเอาถ้า สมมุติเลขเข้าจะทำยังไงล่ะพ่อจะตามกันยังไงล่ะทีนี้
ผมผมขออยู่ก็งัวก็ควายก็ให้หน้าตากาศแล้วครับมันชีวิต้ผมแบบนี้ครับคำบอกคำจาอาจจะหลุดรอดไปอาจจะ
โอ ครับโอ้แล้วไม่เป็นไรครับพ่อไม่เราไม่เป็นไรครับผม
ไปกระทบกระเทือนผู้คน ครับ
ก็เป็นเป็นแนวทางนะครับพ่อเป็นเป็นเป็นแนวทางเนาะ
ครับนี่เป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเอ้ย
ครับผมเป็นแนวทางนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามันจะหลุดตัวไหนนะพ่อเนาะ
เป็นแนวทางอย่า มีเข้ามีหลุดเด้อครับเด้อ
ครับเป็นกำลังใจให้คุณพ่อเนาะคุณพ่อครับผม
ครับ ครับ
ถ้าเกิดยังไงเปลี่ยนใจยังไงจะมาออกใหม่ก็ทักมาหาทางช่องนะพ่อเด้อ
ครูบาอาจารย์ก็ได้จริง ครับ
ครับขอบคุณพ่อ
คือว่า <laughs> บ่ออกออกหรอกคือครับผม
<laughs>
ย้านเป็นบาปเป็นกรรม
โอ
ย้านผู้เฒ่าผู้โต้เพิ่นก็คิดแต่ขวงใจว่าคำบอกคำจาคือบ่ม่วนแท้
โอ้มวนครับพ่อพ่อพูดเพราะอยู่ครับ ไม่มี
ผม
พูดดีอยู่ครับผม
ย้านเป็นจั่งซั้นนะครับผม
อ
ผมืเจ้าไร่เจ้านาอยู่กับงัวกับควายบ่ได้ไปสุงสิงกับชาวบ้านแต่เมืองเขาอยู่ไร่นา
ม ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของเซียนเลี้ยงควายนะครับผมได้มาแล้วนะครับ ชุดเต็มชุดเน้นนะครับ โค้งสุดท้ายเลยนะครับผมไม่มีตัวนี้ละพอปล่อยมาแล้วคือปล่อยหมดเลยนะครับ หลังจากที่เราคุยกันมันหลายวันนะครับ วันนี้จับจับใจความได้แล้วนะครับเอาถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ